วยแซ่บแบบตะโกน ปล่อยทีเด็ดโดนใจชาวเน็ตและ FC แฟนคลับที่ติดตามอินสตาแกรมของนางเอกสาว พิมพิมประภา ตั้งประภาพร ได้มากกันเลยล่ะค่ะ แห่กระหน่ำกดไลค์ส่งใจกันรัวๆ กับการอวดหุ่นเจิดจ้าออร่าพุ่งของนางเอกสาวพิมพิมประภา ถือเป็นนางเอกสาวที่หน้าหวานมาก แต่ว่าดีกรีความแซ่บก็แซ่บแบบสับแบบตะโกนเช่นกันค่ะ ล่าสุดเจ้าตัวก็ปล่อยทีเด็ด เอาอินสตาแกรมลุกเป็นไฟไปเลยล่ะค่ะ กับภาพสุดเซ็กซี่ นุ่งวันพีซสีเขียวแหวกเว้าสุดแซ่บอวดหุ่นแซ่บออร่าความขาวพุ่ง เตะตาชาวเน็ตและผู้ที่ติดตามอินสตาแกรมมาพร้อมกับแคปชั่นที่เข้ากับชุดไปอีกว่า เขียวแบบตะโกนทำเอาคนบันเทิงและแฟนๆ
คุณคิดว่าคุณอังสรีจะอยู่อีกวันกี่วันล่ะคะ
แห่ส่งอีโมจิไฟลุกกันรัวๆ เลยทีเดียวละค่ะงานนี้ สามารถติดตามผลงานสุดแซ่บของเธอได้ทางหน้าจอช่องวันกันเลยนะคะ
ว่า คงเขาอยู่ต่ออีก 2-3 วัน
กับละครโฉมโฉดค่ะ
แล้ว
ได้ว่าสวยแซ่บแบบตะโกนจริงๆค่ะ
ตอนกี่วันนะคะ
ตามแคปชั่นเลยทีเดียวคนนี้พิมพิมประภา
โอ้ย น่าจะหลายวันเลยนะคุณอาจารย์
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ
ดีค่ะ ถ้าคุณเคลียร์บ้านให้โล่งได้สักวันสองวันน่ะ ฟ้าจะทำให้คุณมีความสุข จุใจ